ทำจบลงแล้ว ต่อไปก็บลักช็อดลูเล็ต เอาเพลงเพิ่งโหลด โอ้ยดังโพด เอาประมาณนี้แหละ คลิกเพื่อตัวต่อ ปุ๊บ โอ้ เอ็งออกประทับใจสินะ ให้นอนนี่พากให้นี่ หวัดดีหนู โอ้
หวัดดีไอ้หนู
หวัดดีเจ้าแก่ เอ้ย อีแก่ ชื่อเหรอ เออ ผมรู้แล้ว ชื่อเพื่อนตัวเอง
แกเอาต้องเอาชื่อตัวเองนะ
นิว ไม่ ชื่อผมจริงๆ ไม่ใช่ชื่อเพื่อนผมเลย มาลุง มาเลย
อืมเข้ามาดิ
อู้นะจริง
มีนัดจริงหนึ่ง นัด ปลอมสอง
โอ้โห วิธีใส่กระสุนลุงนี่แปลกมากเลยนะ
ก็คนมาใส่เก่งอะฮะไอ้น้อง
ยิงตัวเองแล้วกันนะ <gasps> Oh no ยิงมันเลยดิครับ อืม
เออ
ไม่ได้ฉลาดนะครับ
อืม มึงยิ่งโง่จังเลย
เดี๋ยวก็มาดิ
ก็เข้ามาดิ คิดว่าแกโหดคนเดียวนะ
ฮะ ยิงไม่ได้ใช่
มีนัด
มาดิครับลุง
สามมีนัดจริงสามมีนัดปลอมสอง
ก็มาดิลุง ผมรออ้อมแล้ว อยากโดนอ่ะ อืม ลุง อยากได้ลูกตะกั่วไหม
อยาก
งั้นก็เอาไปสิลุง
เออ
โป้ง ลูกตะกั่วเป็นไง อร่อยไหมล่ะ โอ้กระจอกโพดลุง
เออ แค่นักเรียน
ใช่ครับ นักเรียนสิบปี อยู่ป สี่ ก็มาดิลุง
อีแค่นี้เอง จะสู้ยากไหมล่ะ แกตายแน่
งั้นก็มาดิลุง
ฉันจะได้ไอเทมที่ดี
นั่น
อี วู เวยโย
ได้อะไรอะลุง ทำไมมันต้องเอยโยขนาดนั้น เฮ้ย แอปเปิ้ล <gasps> ลุง ได้แอปเปิ้ลเหรอแอป
ฉันได้แอปเปิลยังไงล่ะแค่ก็สามารถเพิ่มพลังของตนได้
โยจริงเหรอลุง ยังไม่เชื่อหรอกนะ ทำให้สุขภาพดีอีกหนึ่ง ลุงโกงมาก เอาไปเลย เอ้า โอ้โหลุง
เอ
แต่ลุงน่ากลัวนะ
๊
ผมขอยอมรับเลยว่าลุงโคตรน่ากลัว <gasps> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แค่นี้เองงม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 
โอ้ย
อ่ะเลือด
ลุงเลือดมาทะลุแล้วนะลุง
ถ้าดูก็ไหนแล้ว อึ
เปิ้งหน้าไปหนึ่งทีเป็นไงเรา เจ็บปะดิ กินเลย มา เอ็งข้าม turn เอง ลุง ข้าม turn เองนะ เอาตะกั่วไปกินลุงอืม
เออ ไอ้
ลงมาดิลุงเหมือนเก่งอ่ะ
แก
หน้าเหมือน
เองนั่นแหละเองนั่นแหละหน้าเหมือนควาย
ลุงอะแหละหน้าเหมือนเซสวะ
เสียสวรรค์ไหนกันล่ะ
มีการข้าม turn ด้วยเหรอลุงเมื่อกี้มันมีนัดจริงกี่นัดนะ
มา สองนัด
โอ้ผมมีกระป๋องเบียร์ด้วยลุง โอ
ลุ้งอยากกินเบียร์พอดีเลยแต่ลุงได้ของดีอะโทษที
อืมซองว่างซะ ลุงอะ
อืมอ่ะเอาไป
อย่าหาว่าผมอย่างงุ้นอย่างนี้นะ เออ
แต่เอานัดจริงออกไปอย่างนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วไง
เอ้ยตัดเลย จำหน่ายกระสุนนะ
ว้ายแค่นี้ก็ยิงไม่ได้
พุ่งเตย พุ่งเตย ลุงนี่
นั่นก็คือ
มาเลยลุงมาเลยลุงเหมือนลุงเก่งอะ ลุงล็อกทำไมอะรู้ไหมมันโคตรโกงเลย
ไม่ได้โกงก็มันได้ของจริงๆนี่
เอ้ามีการข้าม turn สมสม สมลุงโดนไปแล้วล่ะหนึ่งนัด
เออ
เจ็บไหมล่ะลุง
แกทำอะไรไม่ได้แล้วแค่นี้
แต่ลุงน่ากลัวจริงผมขอยอมรับเลย ว้าว
ไม่ต้องยอมรับแล้ว
เออ
นี่เน่โดนยิงไปบ้างแล้วนะแกน่ะ
ว้าว แต่เจ้านี่มันเออลุงเจ้านี่มันบั๊กติดอยู่แขนผมเนี่ยออกออกแหละ
ไม่มีอะไรหรอก
ฮู้
อืมดู
ลุงรู้ไหมว่าผมได้อะไร
ได้อะไรกัน
<laughs>
ข้ามีเหมือนกัน
ก็มาดิลุงเหมือนลุงเก่งอะ
เหมือนเอ็งเก่งอ่ะ
ผมฉลาดกว่าลุงเยอะ
จริงป่ะ
มาถ้านี้นัดปลอม ถ้านัดปลอมออกหรือแค่นัดจริงแน่นอน อ๋ออ้าว ลุง นัดปลอมล่ะ
ไม่นะ
นัดปลอมล่ะนัดปลอมล่ะลุงนัดปลอม เป็นไงลุงเจ็บปะดิ
ไม่เจ็บ
หน้าไม่อายเลยนะลุงมาสู้กับผมเนี่ยผมชื่อเอ่อนิวเคลียร์ <laughs> นิวนิวนิวเออนั่นแหละแต่ชื่อจริงๆผมชื่อมานัทนะรู้ไหมโง่
ย่าข้าได้ของโกงแล้วสองอัน
แล้วไงล่ะลุงเดี๋ยวลุงก็โดนตีน
ฉันรู้แล้วว่ากระสุนอะไร
โปง ว่าง โอ้ no ข้ามเลย ตาลุงแล้ว อ่ะอ่ะ
วาย
ไม่ได้กินหรอก เอาลุง โอกาส ผมมีห้าสิบห้าสิบ จำหน่าย
ตั้ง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 เออ
ป้าง
อีแก
ลุงโดนนะลุง
ทำฉันหนักนะ แกน่ะ
ลุงจะแพ้ตั้งแต่ตานี้เลยเหรอรู้ไหมว่าผมเป็นเซียนหลัง
เอ้ยแก
เฮ้ย
ด้านความความปรารถนาของข้าเป็นจริงแล้ว แกยิงไม่ได้
โอ้ยลุง
ว้าย
ลุงอย่าพูดมากเลยเดี๋ยวลุงก็ตาย
ตุยเอ๋ไปซะ
เออ เฮ้ย ผมก็เจ็บนะลุงทำไมลุง่ดูอึดกว่าผมจังผมต้องใช้เครื่องช่วยแต่ลุงนี่ยิงด้วย
นี
กระสุนเปล่าเลยห้าสิบห้าสิบตาย ลุงกระจอกจังเลยอ่ะผม
เจ็บนะโว้ย
ก็ลองดูก็ลองต่อดูสิลุงโอ้ยผมเก่งโพดนะด็อกเตอร์ มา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 ผมยังไม่ตายเลยนะ
โอมามามาครีมไม่นอย
ร้องเพลงอะไรอ่ะผมยังไม่ตายเลยนะรู้ไหมลุง
เอ็งตายไปอะไรเอ็งนั่นแหละเป็นคนที่จะต้องตุยเพราะข้า
แต่หน้าลุงน่ากลัวจริงนะ
ไม่ต้องยอมรับ
โอ้ โอ้อะไรเนี่ย ว้าวเอามามามา criminal เออ โปต่อเลยลุง อย่าบอกนะ โอ้วันแห่งความตายของลุง
ถ้าแก
จะบังเกิด
ถ้าแกโดนข้าแม้แต่เดียวสองสองแน่นนั้นก็จะโดนตัด และแกก็จะโดนระเบิดใส่
เออ
นะ
เออ
ยังไงล่ะ
เออ อีโอ้ไม่ขี้เกียจใช้มือและปวดมือ เอาลุงอยากโดนอีกไหมอ่ะ อู้
อืม
ลุง นู่นว่าเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้มันเยอะไปผมก็เลยจะต้อง ล็อกลุง ไป ถ้านัดนี้เป็นนัดปลอมนัดต่อไปจะต้องเป็นของแท้ โป้ง
โอ้ยชัดนะโว้ย
คือลุงเจ็บอะดิ
ก็คนมาเจ็บดิอย่าคิดว่าคนเขาไม่เจ็บนะโว้ย
ทำ แต่ผมไม่เจ็บไงลุงมาดิ
เอ็งนี่เลยเป็นบ้า
ลุงอะไรเป็นบ้า ตายเลยไป อืมอืมอืมดวงโคตรดี
เออ
ลุงโคตรกระจอก
ไอเซสวะเอ้ย
ผมไม่ใช่เศษสวะผมเป็นคน โอมามามาคริมินอล
นั่นมันเพลงที่ฉันร้อง
ผม ผมกลัวตีนครับลุงผมกลัวตีน
ไม่ได้ ฉันกวนฉันก็กวนกินเองเช่นกันฉันก็ยังกินรักษาเลย
คลิป ลุงรู้ไหมว่าผมไป Poppy Playtime มา
ฮะจริงเหรอ นานไหม
ไม่ อือ
นี่แน่แค่นี้ก็
ก็ยังเอ่อเวลาน้อยกว่าตอนเล่นอันนี้นะลุง
โดน โดน โดนหลอกคุยซะแล้วเองน่ะ
เฮ้ยลุงนี่พูดมาก มากินเลย
เอามามา มากริมไม่น้อย
โอเคแค่นี้เลือดผมก็เยอะแล้วลุง
จริงๆแกก็แล้วแต่เอง
ไปลุง
<laughs> ไม่เยอะ
ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลุง
ไม่ดีนะที่แกโชคร้าย
ช่างมันสิลุง
ก็เรื่องของแกที่แกจะยิงฉันหรือว่าจะยิง
โอ้ลุงข้าม turn เหรอ อุ้ยลุงโคตรใจร้ายลุงข้าม turn อีก ลุง เอาอะไรกันนักหนา ปุ๊บ ผมได้แอปเปิลแล้วลุงอะได้อะไรบ้าง
อ๋อฉันก็ได้นิดหน่อยแล้ว
เศร้าเว่ากันนะ
แค่นิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต่อยหน้าลุงเลยนะถ้าลุง
อู้ได้ของโกงด้วยนะ
อืมลุงไม่ต้องมาอวดผมได้ของดีกว่าลุงเยอะ
ยัดได้ของดีกว่าแกเยอะมั้งฮะ
กินก่อน โอ้ อะ ครั้งนี้เปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะกว่าสินะ อะลุงผมมีอะไรจะบอกรู้ไหมว่าลุงอะเละเป็นครี่แล้ว เปิ้ง
เอื้อ พี่แก
อีกนัดหนึ่งก็คือของลุง
ฆ่าฉันทำไม
เอ้าก็ลุงมาท้าผมเอง
ฉันไม่ได้ท้าโว้ย
เปิ้ง
เอื้อ
เป็นเขียนร้องไห้อยู่นั่นแหละลุง
ฉันไม่ได้ร้องไห้โว้ย
แล้วไงอ่ะอู้ลุงรู้ไหมว่าลุงโดนตัดแล้ว ถ้าลุงตายนัดนี้ลุงเละเป็นครี่แล้วนะ
ฉัน ฉันสีหาแปงนะ เออเออ
เอาลุงเลือกที่จะยิงผมเหรอ ก็ยิงก็ยิงไปสิ เออ
นี่แน่
แหมลุงดูลังเลจังนะที่จะยิงผมแต่ฟัน ลุงนี่ยาวจังเลยใช้คอเกตเหรอ
เปล่า ใช้สมาลคิงลิงใหญ่
โอ้โหสมรคิงคิงใหญ่
สมาลคิงลิงใหญ่โอ้ย
อ๋อลิงใหญ่ผมไม่รู้ไงลุง ไอหน้าแอปเปิล
เองก็เหมือนกันนั่นแหละอีดาสุตีน
อ้าวดัดส้นตีนเหรอเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดน โว้วโครงการคนละครึ่งนี่นา
โครงการคนละครึ่งไม่มีอะไรหรอก
โคล่าก่อนเลย
อย่า
ว้าว
มัน โว้วเอานะจริงมา
ผมเอาสดออกแล้วนี่อ่ะงั้นลุงเอาไปผมจะใช้ของดีเลยนะสำหรับลุงแล้วลุงคงชอบ ข้าม โอ้
วายวายแต่ฉันยิงก็ได้
อึ๊บ
อืมยืดหน้ามาใกล้ทำไมไปเชลเลยชิวชิว
ไปลุง เออลุงลุง ผมผ่านโดยที่ผมยังไม่ตายสักรอบเลย
คราวนี้ข้าจะ ข้าจะสู้แกให้ได้
ลุงบักปะเนี่ย What the เมื่อกี้ตาลุงเหรอ <gasps> โว้วลุงเท่าไหร่เนี่ย
เอาไปเลย ร้อยล้าน
<gasps> ร้อยล้านนี่คือของผมเก็บไปเลย ไปขึ้นรถ เย้ นี่แหละคือเงินของผม กลับ ยังไม่ตายเลยอ่ะโอ้โห วู้ผมได้ตั้งหกหมื่นสามพันห้าร้อยนี่ลุงโกหกผมนี่นาเดี๋ยวลุงโดน